สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูออฟกลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป หนึ่งทับสองค่ะ วันนี้ภาษาไทยเราจะมาเรียนรู้สระเอกันค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้รู้กันนะคะว่าสระเอมีวิธีการใช้อย่างไร และมีตำแหน่งที่ต้องวางไว้ตรงไหนบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูออฟมาเลยค่ะ สระเอเป็นสระเสียงยาว จะวางไว้ข้างหน้าพยัญชนะเสมอนะคะ เช่น ถ้าวางไว้หน้ากอไก่ ก็อ่านว่ากอเอเก ถ้าวางไว้หน้าขอไข่ ก็อ่านว่า ขอเอเข ถ้าวางไว้หน้ารอเรือ ก็จะอ่านว่า รอเอเร เป็นต้นค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เรามาอ่านบทกลอนสระเอกันค่ะ ตาเขกะตาขำ ตาเขกะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำชอบร้องเฮ ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะ ฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำ ฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ มาอ่านตามคุณครูทีละบรรทัดนะคะ ตาเขกะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำชอบร้องเฮ ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ อ่านตามคุณครูเรื่อยๆนะคะ มาเริ่มคำแรกสำหรับสระเอกันเลยค่ะเด็กๆ กอ เอ เก ขา เก ลาขาเก มาทะเล ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ รอ เอ เร เก เร ชาลีเกเร ออกเสียงตามค่ะ ฮอ เอ เฮ เฮ ฮา ชาลีดูลาเฮฮาดี นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ ซอ เอ เซ เซ มา ลาเซมาปะทะชาลี ชาลีเซมาทะเล ถ้าเด็กๆออกเสียงค่ะ ทอ เอ เท เทยา ชาลี เทยาทาขา นักเรียนออกเสียงนะคะ มาอ่านเป็นคำกันค่ะ ทะเล เวลา ขาเก เซมา ตาเข เกเร ลิเก เวที เทยา ฝึกอ่านเรื่อยๆนะคะเด็กๆ ถ้าอ่านเป็นคำไม่ได้ ให้นักเรียนสะกดทีละคำแล้วมารวมเป็นคำนะคะ หน้าที่สองค่ะ มาทะเล ดูเวลา อาเทยา ดูลิเก นักเรียนคะ ในสองแผ่นหลังนี้ ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ว่าแต่ละคำออกเสียงว่าอย่างไร ให้นักเรียนสะกดคำแจกลูกทีละคำแล้วนำมารวมกันนะคะ เช่น มออามา ทออะทะ ลอเอเล มาทะเล เป็นต้นค่ะ แล้วเด็กๆจะอ่านเป็นคำได้ค่ะ สำหรับวันนี้สระเอก็จบลงไปแล้ว คุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะสนุกกับการฝึกอ่านและฝึกเขียนสระเอนะคะ ฝึกบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ เก่งแน่นอนค่ะเด็กๆ